เนี่ย เอาไม้เข้าเตาแล้วนะ ไม้เข้าเตาแล้วครับ ก็ค่อยเอาเข้ามาเรียง เห็นป่ะ เราไม่ต้อง เราทำเตาครั้งเดียว แล้วเราก็ตัดไม้ท่อนสั้นๆ เข้ามาเรียงไม่ให้มีช่องว่างเลยนะครับ เรียง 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 เนาะ นี่ก็ประมาณเยอะนะเนี่ย ไม้เป็นต้นนะครับผม เข้าไปในโพรงนี้นะ พอเรียงมาเต็มนี่เราก็ใช้ฟางปิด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  แล้วก็ปั้นดินเหมือนเดิมครับผม ปั้นดินโปะเหมือนเดิม คือรอบสองมานี่ก็จะเหนื่อยน้อยหน่อย จะเหนื่อยน้อยหน่อยในการปั้นเนาะ แต่ว่ามันจะลำบากก็ช่วงเอาไม้เข้า เพราะช่องมันแคบ ช่องมันจะแคบนิดนึงเนาะ ช่องมันจะแคบนิดนึงนะครับผม แต่ว่าใช้ได้นานครับ ทำครั้งเดียวใช้ไปเรื่อยๆ ใช้จนกว่าจะผุจะพัง จนเตาจะพัง ท่อนใหญ่ๆ นี่แหละจะเอาเข้ายากหน่อย ท่อนใหญ่ๆ นี่จะเอาเข้ายากหน่อยนะครับ ถ่านเราก็ยังไม่ได้เก็บนะครับผม เราเช็คดูว่ามันยังมีไฟหลงเหลือป่ะเนาะ ดังปิ้งปิ้งปิ้ง เหมือนเหล็กเนาะ คุณภาพของถ่านดีเยี่ยมครับ ปิ้งปิ้ง ย่างหมูกระทะนี่สุก อุ้ย น่ากิน สุก น้ำเดือดปุ๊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 ด ย่างเนื้อก็จืดจืดจืดจัดนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไม้เข้าเตาก่อนครับ สวัสดีครับ